สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสเป็นเหรียญรุ่นห้าเสือพิมพ์นั่งเต็มองค์เนื้อทองแดงออกปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งจังหวัดจันทบุรีนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเสือนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับสามขีดนะครับนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงหน้าเสือนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมสามขีดนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกบริเวณด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเสือนะครับมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงใบหูเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยบนพื้นเหรียญคมนูนขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างนะครับผมตรงเสือมุมฝั่งซ้ายนะบริเวณตรงใบหูเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะนี่ผมตะแคงให้ดูนะครับผมจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงหน้าเสือนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะบริเวณตรงแก้มมุมฝั่งขวาเนี่ยจะมีขีดนะครับขีดเดียวนะครับผมเฉียงลงมาเล็กน้อยนะครับบนพื้นเหรียญคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงหน้าเสือนะคะเนี่ยบริเวณตรงแก้มนะครับบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงลาดลงมานะครับเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจะต้องคมหนาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงปลายอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะอาจจะติดกับเส้นลวดตัววอแหวนนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงปลายอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมตรงปลายเนี่ยจะติดกับเส้นลวดตัววอแหวนนะครับผมเป็นแม่พิมพ์เบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นใบหูนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะบนพื้นเส้นลวดใบหูเนี่ยจะมีขีดนะครับแนวเฉียงขึ้นไปโค้งขึ้นมาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นเส้นลวดใบหูนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะบนพื้นเส้นลวดเนี่ยจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นขีดสั้นๆนะครับผมแต่คมมากนะครับคมลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้เส้นลวดตัวหนังสือเห็นไหมครับบนพื้นเส้นลวดเนี่ยจะเป็นรอยลักษณะเนินเนินทรายๆลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วขอบด้านนอกเนี่ยก็จะยกสูงขึ้นมานะครับบนพื้นเหรียญพอสมควรนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะเห็นไหมครับตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยบริเวณตรงนี้จะมีตอกนะครับผมตอกโค้งลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปภาพมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนเห็นไหมครับพื้นเนี่ยเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยนะครับจะเป็นเส้นลวดผื่นๆนะครับแบบทรายๆลักษณะแบบนี้นะในความเข้าใจของผมนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระนะครับผมบริเวณตรงใบหน้าองค์พระนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับแต่พื้นเนี่ยบริเวณลำตัวองค์พระเนี่ยจะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมเหมือนพื้นเหรียญนะครับผมแต่เส้นลวดอักขระเห็นไหมครับจะเป็นทรายๆนะครับตามหมดลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับเบื้องต้นในการพิจารณามุมด้านหน้าของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงปลายจมูกเสือนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดสามขีดนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงจมูกเสือนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดนะครับผมสามขีดนะครับคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดลายเสือนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงร่องน้ำตรงนี้จะมีเม็ดนะครับผมลอยขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงลายเสือนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงร่องน้ำเนี่ยจะมีเม็ดนะครับผมลอยขึ้นมานะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะเป็นเม็ดรูปไข่นะครับผมลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สองในการพิจารณามุมด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมด้านบนบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดนะครับผมออกมาจากเส้นลวดเล็กน้อยนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมบริเวณตรงมุมด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดสั้นๆนะครับยื่นออกมาจากเส้นลวดอักขระเล็กน้อยนะครับผมเป็นขีดสั้นๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดนะครับผมตรงตัวเลขหนึ่งนะครับมุมฝั่งขวามุมล่างนะบริเวณตรงตัวเลขหนึ่งเนี่ยลักษณะเส้นลวดเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับแล้วตรงปลายเนี่ยจะเป็นปลายแหลมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาตรงตัวเส้นลวดเลขหนึ่งเนี่ยลักษณะเส้นลวดเลขหนึ่งเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆลักษณะแบบนี้นะแล้วตรงปลายเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับผมคมเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยนะครับผมลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงร่องน้ำนะครับเส้นลวดลำคอบริเวณตรงเสือนะครับผมตรงกลางเนี่ยจะมีเม็ดกลมๆนะครับผมโดดเด่นขึ้นมาอยู่บริเวณตรงในร่องน้ำนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงร่องน้ำนะครับผมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเสือเนี่ยบริเวณตรงนี้จะมีเม็ดนะครับผมตรงกลมๆนะครับขึ้นมานะครับโดดเด่นขึ้นมาอยู่บริเวณตรงร่องน้ำตรงกลางลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้านะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านหลังเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะแบนนะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงมุมล่างเนี่ยเส้นลวดอักขระเนี่ยบริเวณตรงนี้จะเป็นผืนๆเม็ดทรายลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมบริเวณตรงกลางนะถ้าทุกท่านนะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมพระเครื่องที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผม ลักษณะพื้นเห็นไหมครับจะตึงลักษณะแบบนี้ขอบด้านนอกเนี่ยก็จะแบนนะครับผมเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดมุมตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดนะครับผมเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดเหนอะๆนะครับผิวทรายๆลักษณะแบบนี้นะครับผมพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงนะครับผมบริเวณจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณามุมด้านหลังของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณนะครับผมตัวตัดนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนลักษณะการตัดเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงมุมนะครับผมฝั่งซ้ายมุมล่างนะลักษณะการตัดนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตัวเหรียญนะครับผมมุมล่างนะครับผมตรงกลางนะลักษณะนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมข้างตัดนะอ่ะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวาลักษณะการตัดนะครับผมอ่ะผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมพระเครื่องที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือตรงกลางแล้วนะครับผมตรงตูดเหรียญนะก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาส ทางร้านก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง ถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ